สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการดูดวงนะครับของชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2563 นั่นเองนะครับ การดูดวงในช่องนี้นะครับ เป็นการดูดวงแบบยุโรปนะครับ เป็นการดูดวงทั่วๆไปเนาะ อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูเจาะลึกนะครับ แนะนำให้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ประจำช่วงนี้ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชาวราศีธนูเนาะไพ่ประจำช่วงนี้ ได้ไม่เห็นโอเคไม่เป็นไร ซึ่งคิดว่าในตัวตนของคุณนะครับหรือสถานการณ์ที่จะเจอนะครับ ใครบางคนนะครับที่สามารถ move on จากปัญหาอะไรเก่าๆหรือเดินทางออกจากอะไรเก่าๆอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแย่ๆนะครับเขาสามารถเดินออกจากสิ่งเหล่านั้นได้แล้วนะครับหรือใครสักคนหนึ่งนะครับในบางคนบางท่านนะครับอาจจะเดินออกจากสิ่งที่เรารักเพื่อไปตามหาสิ่งที่เราชอบเพื่อไปทำอะไรใหม่ๆเพื่อต้องการ ค้นพบตัวเองอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับมันเป็นเกี่ยวกับการเดินทางการเดินออกจากชีวิตการ move on ไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีธนูนะครับไปเจออะไรกันมาบ้าง ใช่ คือพลนะครับคิดว่าชาวราศีธนูนะครับคือปัญหาต่างๆที่เจอมาเนี่ยที่เกิดขึ้นมากับชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ดีหรือเรื่องอะไรก็ดีนะครับในบางคนบางท่านของชาวราศีธนูนะครับเขาพร้อมที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วเขาทำใจได้แล้วเขาฮึดพอที่จะ move on ออกจากอะไรเก่าๆหรืออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเขาเริ่มจะเดินหน้าออกมาแล้วเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยมั่นใจมากจริงๆตัวเองก็เป็นตัวเองมีความสามารถนี่ตัวเองมีสิ่งดีๆรออยู่นี่ทำไมตัวเองต้องมาจมปลักกับอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมความเครียดความกังวลทุกอย่างนะครับที่มันเคยเกิดขึ้นมันก็ได้เบาบางลงแล้วนั่นเองนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะและจะกลับมามีความสุขมากขึ้นไม่ว่าจะมีความสุขกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีความสุขหรือยังค้นพบตัวเองไม่เจอนะครับ ลอง กลับไปบ้านกลับไปหาพ่อแม่นะครับหรือว่าออกไปสังสรรค์กับเพื่อนดูบ้างนะครับ และทุกอย่างมันจะดีแบบกับตาลปัตรเลยนั่นเองนะครับแต่ในบางคนบางท่านก็มีลึกๆแล้วก็มีความขัดแย้งกับตัวเองเหมือนกัน ว่าแบบมันจะดีจริงๆหรอ สิ่งที่ทำออกมาสิ่งที่เดินออกมาเนี่ยมันจะดีกับตัวเราจริงๆใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ชาวราศีธนูไปเจออะไรกันมาอีกครับ ชาวราศีธนูนะครับ เห็นไหมคุณ ได้แผลใจเนี่ยของคุณนะได้ถูกรักษาแล้ว ได้ถูกฮิวขึ้นมาแล้ว มันเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ มีคนเข้ามาช่วย support มีคนเข้ามาให้คำปรึกษาคุณ มีคนเข้ามาช่วยคุณในหลายๆเรื่อง ในจุดที่คุณไม่โอเคเขาหลายๆคนเพื่อนฝูงหรือใครสักคนหนึ่ง เข้ามาทำให้คุณ move on จากสิ่ง ต่างๆ หรือวังวนที่คุณมีอยู่ได้นั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันบ้างว่าคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ ณตอนนี้นะครับ คือเขาก็มองคุณดีเลยอะ เขามองคุณดีเหมือนเป็นคู่ที่ดีในช่วงที่คุณเดินจากออกมานั่นเองนะครับ เขามองคุณดีมากๆ ไม่มีเขาแล้วฉันอยู่ไม่ได้ อะไรแบบนี้ครับ มันเป็น บ่วงกรรม มันเป็นอะไรที่ ลึกๆแล้วในบางคนบางท่านน่ะ ยังตัดกันไม่ขาด ถ้าคนเก่าคุณกลับมา คุณก็ยังกลับไปหาเขาอยู่ดี แต่ในบางคนบางท่านสามารถ move on จากเรื่องราวเหล่านี้ได้แล้วนะครับ สิ่งที่เขามองมา เขาเริ่มที่จะต้องการคุณมากขึ้น เขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าการไม่มีคุณอยู่มันเป็นยังไง นั่นเองนะครับ มันก็เลยสามารถทำให้เขากลับมาง้อกลับมาคุยกับคุณได้นั่นเอง แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าในบางคนบางท่านจะใจอ่อนหรือเปล่านะครับ เรามาดูแนวทางการแก้ปัญหากันดีกว่า แนวทางการแก้ปัญหานะครับ ของชาวราศีธนูเนาะ คุณต้องอยู่กับตัวเองครับ คุณต้องอยู่กับตัวเอง คุณต้องอยู่กับสิ่งที่คุณมี คุณมีอะไร ใครอยู่กับคุณ ใครช่วยเหลือคุณ ใครรักคุณจริงๆ คุณน่าจะมองออกนะครับ ชาวราศีธนูเนาะ ให้คุณอยู่กับสิ่งนั้น สิ่งอะไรที่มันไม่ดี ที่มันแย่ๆ ที่มันทำให้คุณเจ็บ คุณต้องปล่อยมันไปครับ คุณต้องเทมันเห็นไหม คือถ้าเห็นคือเขาจะจับ แก้วน้ำเทลงพื้นเลย ไม่ว่าโอกาสต่างๆเก่าๆที่มันกลับมา ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกอยากจะกลับไปแค่ไหน ถ้าคนที่อยากจะ move on ไปข้างหน้าจริงๆสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ คุณต้องพยายามเทสิ่งเหล่านั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรใหม่ ไปหาคนที่เขารักคุณจริงๆ ไปหาสิ่งที่คุณชอบจริงๆ ไปทำในสิ่งที่คุณรักจริงๆนะครับ และทุกอย่างมันจะดีขึ้นเป็นสเต็ปนั่นเองนะครับ เรามาดูเรื่องการงานของชาวราศีธนูบ้างครับ การงานของชาวราศีธนูนะครับ ถ้าใครจะโยกย้ายเปลี่ยนงานอย่างเงี้ย คิดว่ายังไม่มีโอกาสเท่าไหร่นะครับ ยังจะต้องทำงานเดิมๆวนไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่การที่คุณทำงานเนี้ย มีโอกาสที่สิ้นปีคุณก็จะได้รับโบนัสเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีคนคอยจับตามองคุณอยู่นั่นเองนะครับ พยายามถ้าใครมีเจ้านายเป็นผู้ชายพยายามเอาใจเจ้านายดูนะครับ และจะได้รับผลตอบแทนนะครับ แต่บางคนบางท่านก็อาจจะมีผิดหวังบ้างนะครับ ในเรื่องการงานเนาะ อาจจะเป็นการหางานใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ เรามาดูการเงินของชาวราศีธนูบ้างครับ การเงินนะครับ ณ ช่วงนี้เนาะ ถามว่าคุณมีเงินไหม คุณก็มีเงินพอสมควร สามารถใช้จ่ายได้ไม่ค่อยติดขัดอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะหมดไปกับเรื่องของบริวาร เพื่อนฝูง หรือเรื่องการเดินทาง หรือเรื่องการศึกษาหาความรู้ต่างๆนะครับ การเงินที่มันมีมันคล่องเนี่ย มันก็อาจจะ ลดลงบ้าง ไม่คล่องมือเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงติดขัดหรือขัดสนนะครับ ในเรื่องการเงินนะ โอเค เรามาดูความรักนะครับ ความรักสถานะคนโสดของชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้นะครับเราจะนำน้องลูกเต่านะครับ มาช่วยในการเปิดความรักด้วยนะ ความรักคนโสดของชาวราศีธนูเนาะ ก็ได้ไพ่ประมาณนี้ แล้วก็ได้ลูกเต๋าที่เป็นหน้าเครื่องบินนะครับ ซึ่งเป็นลูกเต๋าออราเคิลนะครับ คือคิดว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอ คู่นะครับ จากทางไกล หรือคนที่เป็นอายุมากกว่า ชาวต่างประเทศได้หมดเลยนะครับ เราจะต้องเจอจากการเดินทาง ถ้าเรายังอยู่นิ่งๆ เราจะไม่เจอใครเลยนะครับ พยายามภาระปัญหาอะไรที่มันแบกอยู่ที่มันหนักเหนื่อยปล่อยมันลงนะครับ และก็ลองออกเดินทางออกไปเที่ยวดู คุณอาจจะเจอสิ่งเหล่านั้นนะครับ เจอคนคนนั้นจากการเดินทางของคุณก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงสิ้นปีแล้วเนาะ ก็อยากไปเที่ยวกันก็ลองไปสังสรรค์กันดูนะครับ เรามาดูดวงความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครับ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ คุณได้เป็นรูปเหมือนคนกำลังจะกระโดดข้ามอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ส่วนไพ่นะครับคิดว่าในบางคนบางท่านเนี่ยเขารออะไรอยู่อาจจะรอความชัดเจน อาจจะรอให้อีกฝ่ายหนึ่งตกลงปรงใจหรือรออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ และลึกๆแล้วในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณนะครับมีความกลัวอะไรบางอย่าง กลัวว่าสิ่งที่คุณคิดมันจะเกิดขึ้น กลัวว่าสิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณ คิดในอนาคตอะมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ อาจจะถูกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นความรู้สึกเราเองที่เรายังไม่ move on กับความรู้สึกเก่าๆ หรือเรายังทิ้งความรู้สึกเก่าๆนั้นไม่ได้นะครับ ลูกเต๋าก็เลยบอกว่าต้องพยายามกระโดดข้ามนะครับ สิ่งเก่าๆอะไรเก่าๆนะครับ กระโดดข้ามมันออกมา ลองอะไรใหม่ๆนะครับ เผื่อจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆบ้างนะครับ อย่ามัวจมปักอยู่แต่กับอะไรเดิมๆนะครับ ไม่งั้นทุกอย่างมันก็จะ พังลงได้นั่นเองนะครับ เรามาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างนะครับ ความรักนะครับของคนมีคู่คุณได้เป็นรูปเค้กเนาะเป็น1ชิ้นเนาะ คิดว่านะครับความรักนะครับในช่วงนี้เนี่ยคือ ของคนมีคู่อาจจะห่างๆกันไปหน่อย ตัวของชาวราศีธนูเองอาจจะเอาเวลาหรือเอาทุกอย่างไปโฟกัสกับเพื่อนหรือคนรอบข้างเป็นหลัก ความรักก็เลยไม่ได้สนใจเหมือนแบบปล่อยไปจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดจะเป็นยังไงก็เป็นปล่อยไปตามอารมณ์ปล่อยไปตามสิ่งเหล่านั้นที่เราเป็นนั่นเองนะครับ ในบางคนบางท่านนะครับมีโอกาสที่ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขาเนาะมีโอกาสที่ เขานะครับจะมีมากกว่า1คนในความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเค้กก็ออกมาบอกว่าเค้กมันคือ1ชิ้นใช่ไหมครับแต่ก้อนมันเต็มๆก็คือก้อนหนึ่งนั่นเองแต่นี่ออกมาแค่1ชิ้นมันก็บ่งบอกว่า เราอาจจะตามหาสิ่งที่ขาดหายไปหรืออาจจะ ตามหาสิ่งที่มาเติมเต็มหัวใจเราให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยไม่อยากจมปักอยู่กับอะไรเก่าๆนะครับความสัมพันธ์ก็เลยปล่อยเลยตามเลยไปนั่นเองนะครับ เรามาดูสุขภาพกันบ้างดีกว่านะครับ ชาวธนูนะครับสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะครับถ้าใครมีสุขภาพหรืออะไรที่ มันไม่หนักมากนะครับมันเบาๆมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับ ส่วนที่ใครเป็นอยู่นะครับจะได้รับการดูแล take care จากคนรอบข้างนั่นเองนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ